ผมอยู่กับท่านทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยครับท่านจวนแจแมน และคุณธัญชนกนักข่าวของ Nation TV ที่ไปทำข่าวโศกนาฏกรรมคราวนี้เรามานั่งอยู่ที่สถานทูตของสาธารณรัฐเกาหลีประจำกรุงเทพที่นี่เพื่อจะสนทนาสัมภาษณ์ท่านทูตและคุณธัญชนกก็จะได้เอาคลิปวิดีโอที่เราถ่ายจากที่เกิดเหตุมาเล่ามาให้แลกเปลี่ยนกับท่านทูตซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศของท่าน ท่านก็บอกว่าได้รับสารแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจจากคนไทยจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนครับว่าท่านทูตบอกว่าต้องขอบพระคุณคนไทยที่มีจิตใจเอื้ออารีและเป็นเพื่อนในยามยากสำหรับคนเกาหลี What are the main lessons learned from this incident, sir?
I think the lesson we learned is that accidents will happen at any place, at any time. So we have to prepare well beforehand. So we have to have some kind of drills and exercises supposing something happens.
Yes.
And especially in a place where the many people are gathered.
Yes.
In school and in the cinema and in other place, in the sports facilities where there are many people. We have to be prepared for something unthinkable happens.
ท่านทูตบอกว่าอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่คาดฝัน แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าต้องเตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ และที่สำคัญก็คือต้องมีการซ้อมโดยเฉพาะในกรณีที่มีคนมีจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ อย่างกรณีนี้เป็นโรงเรียนนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง 200-300 คนเลยครับที่ไปท่องเที่ยวโดยนั่งเรือโดยสารลำนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นแสดงชัดเจนว่าการเตรียมพร้อมการซ้อมเนี่ยไม่ดีเพียงพอและพอเกิดเหตุเนี่ยการปฏิบัติการสำหรับที่จะช่วยเหลือก็ล่าช้าและขาดประสิทธิภาพอย่างยิ่ง You think the crew, especially the captain, will be punished?
He has been arrested, right?
I think so. The other lesson we have learned <clears throat> through this accident is that those who are in charge of something
Mm-hmm.
has to be responsible for his own duty and responsibility,
Mm-hmm. Mm-hmm.
whatever happens.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's very regrettable that there is a discussion that the crew abandoned the passengers.
Yes. Mm-hmm.
If it is true, it cannot be forgiven.
อืมฮึอืมฮึท่านทูตบอกว่าบทเรียนอีกบทหนึ่งจากกรณีนี้ก็คือว่าใครก็ตามแต่ที่เป็นผู้รับผิดชอบในหน้าที่งานการเนี่ยจะต้องอยู่กับความรับผิดชอบนั้น แปลว่าจะต้องไม่ทิ้งความรับผิดชอบในภาวะโดยเฉพาะที่เกิดวิกฤตหรือเกิดอุบัติเหตุ กรณีนี้คือกัปตันที่ดูแลนั้นตามข่าวก็บอกว่าพอเกิดเหตุก็ทิ้งเรือ ซึ่งท่านทูตบอกว่าถ้าเป็นจริงก็ให้อภัยไม่ได้ เพราะว่าใครก็ตามแต่ที่รับผิดชอบที่อยู่ในภาวะที่จะต้องแก้ปัญหาแล้วก็ทิ้งปัญหานั้น โดยเฉพาะเมื่อชีวิตทรัพย์สินของคนมีจำนวนมากมายขนาดนี้นี่ต้องถือว่าเป็นความไม่รับผิดชอบเป็นอย่างยิ่งครับ คุณชันจะต้องมีคำถามอะไรให้ท่านทูตไหมครับ
One thing I have found in South Korea now, I visit Jindo, Ansan,
Yes.
and so
Mm-hmm.
they always now write a message on the yellow ribbon
Yes.
อืมอืม
in all over the country.
Mm-hmm.
And like in Seoul, as we know, Seoul is quite far from Jindo.
อืม
But we saw people near the canal,
Mm-hmm.
Cheonggyecheon,
Mm-hmm.
come there and wrote the message.
อืมอืม อืม
And like everybody knows what happens.
อืม
Yeah, of course.
And they sent all the support to the people. And I would like to know that something like this have ever happened before? Like
Not this kind of big tragedy, but there was some difficulties in Korea. For example, in 1997, there was a financial crisis
mm-hmm,
อืม
as you underwent in that
อืม
same year.
อืม
And there was so-called collecting gold movement.
mm-hmm,
So many <coughs> Korean people took their gold at home,
mm-hmm,
from home to donate,
mm, mm.
to pay back the debts.
อืม
And several years ago, when there was oil spill accident in the Yellow Sea, there were over 100,000 people gathered to clean the sea.
Ooh.
อ่า อืมท่านจะแปลไหม
ได้ค่ะ ก็ได้สอบถามท่านทูตไปนะคะ ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ไหมเพราะตอนนี้ที่ดิฉันสังเกตได้นะคะ ทั้งที่จินโด ที่อันซาน หรือที่เซวอนเอง คนเกาหลีใต้รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่มาค่ะ ร่วมกันเขียนข้อความส่งกำลังใจให้กับผู้สูญหาย ครอบครัวผู้สูญหาย รวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะฉันก็ถามว่าเคยเกิดปรากฏการณ์ลักษณะนี้มาก่อนหรือเปล่า ท่านทูตบอกว่าถ้าในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมขนาดนี้อาจจะยังไม่เคย แต่ที่เคยเกิดขึ้นนั้นค่ะ เป็นอย่างปี 1997 นะคะ ที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจขึ้น คนเกาหลีเองเนี่ยรวมเงินถือเหรียญกันมาจากที่บ้าน เพื่อมอบให้กับทางรัฐบาลเพื่อไปใช้หนี้นะคะ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่มีการกระจายของน้ำมันในบริเวณทะเลเหลืองนะคะ พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยคนกว่า 15,000 คนมาร่วมด้วยช่วยกันในความการทำความสะอาดทะเล มันแสดงให้เห็นถึงน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาตินี้ที่เขารวมตัวกันเป็นพลังเพื่อช่วยเหลือคนในชาติ More than that, I have found one thing like I have talked to Red Cross in Jindo. I have asked them about the food, water, and the stuff that come and support the people. They told me that it's from Korean, from everywhere in Korean. They
Korean people from around the world นะ
send it by post to support the people. I feel that anyway, in a worst case situation or something, Korean are still in one, all in one, to support the national.
Thank you.
I think it is not only a national lesson, but it's an international lesson.
Of course, yes.
I think the whole world will learn from this.
Yes. And this time you showed very well the friendship between Korea and Thailand. Thank you very much.
Thank you. Yes, you're most welcome. What do you think, apart from this, what do you think Thai people can do more than just giving encouragement? Should we do more? What else can we do?
I cannot request more.
As friends?
I think we can solve ourselves. But as you said just before, the people outside of Korea can get lessons from this accident. And I think no matter where you are living in, you have to take care of the safety and also take care of others' safety together.
Yes. The government has also been criticized for being slow, for not being efficient enough. What do you think?
It's not easy for me to answer the question.
อืม
Anyway, I think government has been doing all the government can do.
Yes.
But since it is a huge accident, unthinkable,
อืม
so I admit that there were some places
อื ม
which was not addressed or not addressed well or properly.
อื ม Yes. Which is natural because it's such a huge
Yes.
tragedy and it happened so suddenly.
Yes.
คุณธัญชนกไปทำข่าวเองที่นั่นยากที่สุดคืออะไรในฐานะนักข่าวจากเมืองไทย
สิ่งที่ยากที่สุดเหรอคะเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมเพราะว่าพอไปนู่นเนี่ยมันเหมือนนึกถึงคำแรกนึกถึงแบบเวลาเขาบอกว่าการไม่เข้าใจอะไรเลยเพราะป้ายประกาศทุกอย่างการสื่อสารกับคนทุกอย่างต้องเป็นภาษาเกาหลีหมด
ไม่มีภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
โดยเฉพาะจินโดนี่อยู่ห่างไกลจากโซลสักเท่าไหร่
โอ้โหจินโดคือนั่งรถเนี่ยกิฟนั่งรถจากประมาณ6ชั่วโมงค่ะที่ห่างไป
จากโซลนะหลังจากที่บินจากกรุงเทพไปโซลเนี่ยนั่งรถลงไปทางใต้อีก
ค่ะ ขาไปเนี่ยกิฟลำบากนิดนึงค่ะเพราะว่าต้องนั่งรถเปลี่ยนกันหลายรอบกว่าจะถึงทางใต้แต่ว่าขากลับตอนนี้นะคะเขาก็มีการให้บริการเป็นรถบัสระหว่างจินโดไปยังอันซานให้กับครอบครัวให้กับญาติหรือว่าอาสาสมัครที่จะมาช่วยงานในบริเวณนั้นเนี่ยอันนั้นกิฟจะเหลือเวลาประมาณ5ชั่วโมงแต่จากอันซานเพื่อนั่ง
อ๋อใช่
subway ไปยังโซลอีก1ชั่วโมงอันนี้ก็
อืมฮึอืม
รวมๆกันแล้ว6ชั่วโมงแต่ว่าคือการเดินทางก็ยากลำบากอย่างท่าเรือที่เราได้ติดตามรายงานข่าวกันนะคะ
ครับ
ท่าเรือเกาะจินโดที่ญาติของผู้สูญหายส่วนใหญ่ไปเฝ้ารอคอยติดตามข่าวเนี่ยอยู่ห่างไปจากโรงยิมซึ่งเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วเนี่ย25 กิโลเมตร
Between the gymnasium where the relatives stay and the
Port.
port, 25 kilometers.
Uh-huh.
So it takes how long?
Like I think like half an hour
By bus or taxi?
by taxi only. It's not easy to find bus there.
Taxi only? <laughs> Right. So you have to shuttle between the two places.
Yes, I have tried to manage my schedule.
Yes. Uh-huh.
I spend one day, long day on Sunday
Yes.
at the port, and like if you stay at the port, you will feel something like people still have hope,
อืม
but sometimes it's quite hard to hope.
อืมอืมและกิจกรรมต่างๆทั่วประเทศเนี่ยเขายกเลิกหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพื่อจะไว้อะไรเนี่ย
สื่อบันเทิงต่างๆเนี่ยที่
ทีวีนี่เปลี่ยนมาผังรายการเลย
ถาม ผังรายการเรื่องของการบันเทิงความรื่นเริงสนุกสนานรวมถึงกิจกรรมต่างๆของบริษัทต่างๆที่มีการจัดขึ้นเนี่ยต้องเปลี่ยนหมดเลยได้สัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตไทยนะคะประจำกรุงโซลท่านบอกว่าเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดงานสงกรานต์ ก็เลยไม่ได้ทำให้ลักษณะรื่นเริง แต่ต้องเปลี่ยนเป็นให้พระท่านเนี่ยมาสวดมนต์
Mm-hmm.
อวยพรแผ่เมตตาให้กับครอบครัวของผู้สูญเสีย
Mm-hmm.
รวมไปถึงอวยพรสวดมนต์ขอพรให้กับครอบครัวของผู้ที่ยังสูญหายด้วย ก็คือเปลี่ยนให้เป็นพระมานั่งทำพิธีทางสงฆ์แทนอย่างนั้น ในลักษณะนี้
We're saying the social activities have been suspended
Mm-hmm.
in your country
Yes.
throughout this. Even at the Thai embassy in Seoul, the Songkran festival has to be
Ah, I see.
adjusted so that the atmosphere would be
Mm.
more religious and to observe the mood,
Yes, yes.
which is something that I think the whole world is observing as well. The television coverage also has been quite careful in how the stories are presented, or even the language used, right? I understand that they blur out all the pictures of the relatives.
Yes, the relative and the voice.
Mm-hmm. Yes.
I have talked to the media in Korea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He told me that in Korea, the system of the media is quite different from Thailand. They protect the family.
Yeah.
They protect the privacy of.
Privacy. Yes, yes.
Privacy, yes.
Yes.
So they don't put up names,
No.
No, no name,
no names, no faces,
No.
no face. Yeah.
voice.
Voice sometimes can be changed.
Sometimes they have to change.
Oh, mm-hmm, mm-hmm. I think that's very interesting.
You cannot recognize the voice.
Uh-huh.
Even the survivor,
Mm-hmm.
they have to blur the face,
Yes, yes.
And newspapers, they don't print all these pictures.
and also they try to print like they took a picture from behind.
Yeah, picture is also blurred. Some parts are blurred.
Bird, huh? Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Mm. You can see the policeman, but you cannot see the criminal or the suspect's face.
Uh-huh. But those are criminals. So these are natural disaster victims. Even that, huh?
Yes,
Yes.
Uh-huh.
so-called privacy, protection of
Privacy.
Privacy, yes.
privacy.
Mm-hmm. It is a law or is it a social practice?
และ
Or is it a professional practice?
I'm not quite sure. I think
Mm-hmm. But it is practiced.
professional practice.
Mm-hmm. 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 คุณทัชนกอธิบายให้ผู้ชมทราบได้ไหมว่าสื่อมวลชนที่นั่นนะเพราะว่าที่นี่จะไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
คือตอนแรกไปดูข่าวที่นั่นนะคะ ก็ติดตามข่าวสารแล้วก็สนใจว่าทำไมถึงต้องมีการเบลอหน้าของครอบครัว
อืม
ผู้เสียชีวิตนะคะ ครอบครัวผู้สูญหาย ครอบครัวผู้รอดชีวิต หรือแม้แต่ผู้รอดชีวิตก็ตามเนี่ย เวลามีการสัมภาษณ์ผ่านสื่อจะถูกเบลอหน้าหมดนะคะ ก็ได้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวของ
อืม
KBS ที่เกาหลีซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
อาวุโสที่นั่นนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นการปกป้องสิทธิส่วนบุคคลของครอบครัวค่ะ รวมถึงตัวบุคคลนั้นเองด้วย เขาบอกว่าต้องการให้มีพื้นที่ส่วนตัวได้มากที่สุดในยามที่เกิดวิกฤตขณะนี้นะคะ
อืม
นอกจากนี้เขายังยกกรณีตัวอย่าง ถ้าเป็นเกิดเหตุการณ์มีผู้ต้องสงสัยขึ้นมาเนี่ย ต่อให้บุคคลนั้นยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ ก็ต้องมีการเบลอหน้า แล้วก็เปลี่ยนเสียง เขาบอกว่า ถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยคุณยังไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นมีความผิดจริงหรือเปล่า
ครับอืมอืม
จนกระทั่งถ้าเกิดเขาไม่ผิดจริงล่ะ
อืม
ครอบครัวเขาต้องได้รับความอับอายตัวเขานั้นต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม อืม
นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข่าวสารที่เราได้รับการติดตามจากประเทศเกาหลีใต้ถึงมีการ เบลอหมด
อืม
อย่างง่ายๆเนี่ยกิ๊บได้เห็นช่วงเวลาในการที่มีการค้นร่างผู้เสียชีวิตจากเรือเนี่ย ขึ้นมาอย่างที่บริเวณท่าเรือที่จินโดเนี่ย สื่อมวลชนไปทำข่าวมากมายก็จริงค่ะ แต่ระบบการจัดการของเกาหลีเนี่ยคือปกป้องทุกวิถีจริงๆร่างของผู้เสียชีวิตถูกห่อมาในถุงสีขาวอย่างเรียบร้อยเมื่อขึ้นมาจากเรือ
อืม คุณจะไม่เห็นหน้าของผู้เสียชีวิต
มันจะแตกต่างกับระบบของเมืองไทยเป็นอย่างมากที่เราได้ดูกันแล้วกิ๊บเคยเป็นหนึ่งในที่ต้องเห็นภาพเหล่านั้นที่มีเพื่อนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วรู้สึก
อืม ครับ
สะเทือนใจ
ครับ
แต่ที่นั่นเขารู้ว่าญาติเศร้ามากแค่ไหนแล้ว
อืมอืม
วิธีการแบบนี้ มันเห็นข่าวทุกวันนะคะ
อืมอืม
มันแย่มากพอแล้วอะ
อืมอืม
แม้ว่าจะเป็นภาพของงานศพต่างๆที่ออกมาเนี่ย ภาพของผู้เสียชีวิตที่เป็นภาพหน้างานศพก็ถูกเบลอ
อืมอืม แล้วเขามีรายชื่อผู้ เสียชีวิตลงตีพิมพ์ไหม หรือยัง
ห้ามถ่ายเลยค่ะ
ไม่หมายถึงชื่อ
ชื่อในตีพิมพ์กิ๊บไม่ได้แน่ใจเพราะไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์แต่ ว่า
Do they publish the names of the bodies they found?
I don't think so.
I don't think so because
You don't think so? Mm-hmm.
we at the Jindo, at the board that show the name of the dead people,
Mm-hmm.
when our camera get close to that board,
Mm-hmm.
they try to not allow us to get there.
Mm-hmm. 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 Yes.
Okay, thank you.
So thank you very much, Ambassador.
ขอบคุณมากครับ
I'm presenting you the messages
ขอบคุณค่ะ
Yes, thank you.
today.